สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ นี่ค่ะ
อยู่ที่ลานพ่อขุนกันนะคะเรามาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอีกแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะรอบอสเฟสอยู่จะมาปั่นจักรยานเล่น สวัสดีค่ะหนูชื่อพี่อาตอมเป็นพี่ ของน้องแม่แต่อันนี้หนู อยู่ตรงนี้
หนูปั่นจักรยานได้แล้วหรอ หนูปั่นเองได้แล้วหรอ
ใช่ ปั่นมือเดียวก็ยังได้เลย
แต่มันมีกี่ล้อคะดูสิ
มีสี่ล้อ
มีสี่ล้อ
เฮ้ยอีกอันนึงไปไหน
อะไรอะคะ
นี่นี่เอง
ตอนนี้แตมกำลัง ทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย accessory เพียบไปหมดเลยค่ะ มันเป็น safety นะคะ เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ เวลาที่แม่ขับไปเนี่ย แตมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วแตมก็จะเอามือจับขา แตมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยานเลยนะคะ
แล้วหนูจะบอกให้นะคะ มดอยู่ตรงเนี้ยของแตม
เมื่อกี้นะ
แต่หนูนั่งทับแล้วมันก็ตายอ่ะ มดตัวแดงนะมันไม่กัดมันตัวใหญ่มาก
<laughs> มดตะนอย มดตะนอยดีนะที่มันไม่กัดแตมอะ แต่แตมนั่งทับมันซะมันเละตุ้มเป๊ะเลยเมื่อกี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ คนที่ออกกำลังกายมากที่สุดก็คือแตมนะคะ เพราะว่าแตมนั่งเฉยๆ เพราะฉะนั้นแตมจะต้องกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ชูไม้ชูมือนะคะ ยกแขนยกขาออกกำลังกายในระหว่างที่แม่กับพี่ตอมปั่นไปรอบๆอุทยานนะคะ วันนี้เราไม่มีภาพปั่นรอบๆอุทยานมาฝากเนาะ อาจจะมีบางช่วงนะคะ เพราะว่าแม่ปั่นคนเดียวถ่ายไปด้วย เราไม่ได้เอากล้องไอ้โกโปรมานะคะ เอามาแต่โทรศัพท์วันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอเบสกับบอสก่อนนะ
พอไปมายังอ่ะ
เดี๋ยวเบสกับบอสมา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ
เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนั้นก่อนนะคะ
ได้ค่ะ แดดร้อนมากเลย
ได้ค่ะ อดทนได้ เดี๋ยวจะขี่วันนั้นให้มันอากาศเย็น พี่จะไปไม่ได้ไหม
ระวังขา เอาด้านดีๆค่ะลูก เอาเท้าวางไว้ดีๆ น้องไม่ตกหรอกลูก หนูจับสองมือเลย ไม่ต้องห่วงน้อง
มาค่ะถึงแล้วค่ะ
ผู้โดยสารจะไปไหนบอกคนขับสิคะ ผู้โดยสารจะไปไหนคะ
จะไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็นี่
จะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น เซมากุเตะ
ขึ้นเครื่องบินไปดีกว่าไหมคะ
<laughs> เอาไปประเทศไหนแน่คะ
ไปประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น
ไป ก็ไป
เซโลงัง
มาจับจิ
เซโลงิง
จับเล่า ไปแล้ว วนรอบเมือง มา ตามลอง วนรอบอันเนี้ย วนรอบอย่างเงี้ยถ้าแตมเดินตามพี่ทันถ้าแตมมา เอาจักรยานตรงเนี้ยมาชนที่ได้หรือว่า
ทุจ้าพาด้วยทุจ้าพาด้วย
พันเงินนู่น อะตอมเห็นตรงนู้นป่ะ นู่นบนฟ้า
ตรงเนี้ยมันเป็นสระนะเนี่ยแต่น้ำมันแห้งหมดเลยเนี่ยตอมแตม
ทำแห้งเลย ไปที่เดิมไปที่เดิมหายเหนื่อยแล้ว
เงี้ยมันดึกลับ
แต่หนูเจ็บอ่ะ ไหนอะ
เจ็บแผลไง เนี่ยพี่ตอมไปเล่นโซนไงเนี่ยเจ็บแผล ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปทำแผลที่บ้านไป ไม่เจ็บมาก ทุจ้าด้วยลูกพี่ตอมพี่แตม บอสเบสทุจ้า ทุจ้าตรงนู้นลูก
เฮ้ยอย่าวิ่งเดิน แก้ว เฮ้ยผีเสื้อ
ก็วิ่งเล่นได้ <laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อร่อยไหมครับ
มากินไม่ลง
ไหนกินไม่ลงก็นั่งสินั่งพักสิลูก
มันนั่งเหมือนกลัวจะเจ็บเลย
เอานั่งตักแม่
เข้าที่ระวังเริ่ม ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับครับ อย่าลืมกด subscribe